พวกเราหน่อยนะครับ อันนี้คุณผู้ชมทางบ้านจะเห็นครบทุกคนเลยนะฮะ นี่นะครับไอ้ยคุณเคสนี่คุณยิ้มเขินๆนะครับ
คุณเกรซก็คือ แอบมาคุยหลังไมค์ว่าเดี๋ยวนี้พี่ต้องเดินกับผู้บริหารแล้วเหรอ
<laughs> เราเป็นรุ่นใหญ่แล้วพอดีนะฮะ
รุ่นใหญ่ผ่านไปนะคะยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นซุปตามาแรงนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องจ๊อบทัชพลค่ะ
ครับ
แล้วก็สาวสวยของเรานะคะที่ละคร on air อยู่ตอนนี้นะคะน้องยี่หวาปริยาการค่ะ
เดินมาเป็น ว้าวเซตนี้มากัน3คนเลยนะครับ สามหนุ่มหล่อนี่มาคนหลากหลายสไตล์นะฮะอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าเรามีแบบนักแสดงรุ่นใหม่ๆที่มาแบบพร้อมจะมาเพิ่มความสนุกให้กับคุณผู้ชมคุณทางบ้าน
ใช่ พร้อมจะมาแทนที่คุณทำเสมอ
เสริมดีกว่าเสริม
อ๋อ ไม่นะคะทั้งสามหนุ่มเลยถ่ายภาพเลยนะคะตรง backdrop ตรงนี้นะคะแล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะสาวสวยหุ่นดีนะคะน้องแคร์ฉัตรธริกานะคะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องสมิธภาคสวิทนะคะแล้วก็น้องเมย์นิสาชนค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความ พิเศษแล้วก็ special ของซุปตาร์2550ในวันนี้ ก็ต้องมายังไงก็ต้องมา
ครับผม
มาหมดเลยนะคะซุปตารุ่นพี่รุ่นน้องนะคะในวงการของเรานะคะคับคั่งจริงๆ
ขอบคุณสามหนุ่มมากนะครับหนุ่มอีกสองสาว
พร้อมสองนะคะคุณสมิธนะคะมาพร้อมกับน้องแคร์แล้วก็น้องเมย์นะคะ
นี่คุณสมิธนี่ก็ถ่ายละครด้วยกันมานะครับน้องแพรก็เจอกันอีกเรื่องหนึ่ง
น้องแคร์นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ละครแน่นมาก
แน่นมากนี่ถ่าย11เรื่องนะถ่ายบอกผมถ่าย11เรื่อง
หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องเดียวกับดิฉันเอง
นะนี่น้องเมย์ที่สาชนนี่ก็ถ่ายกำลังจะเปิดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่
น้องเมย์ก็หนึ่งในนั้นก็ ร่วมกันกับดิฉันเหมือนกัน
โอ้โหดูนะครับละครถ่ายด้วยกันไม่ไหว
ซุปตาแต่ละคนนี้ไม่ได้มาแค่ซุปตาอย่างเดียวเรายังมีเซเลบริตี้อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เรียกได้ว่าอีกหนึ่งคนสวยมงลง
นี่คือนางฟ้านางงามของนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะกับคุณฟ้าใสปวีณสุดาค่ะ สวยมงลงจริงๆนะคะกับสาวคนนี้นะคะกับพรมแดงด้วย
ถูกต้องนะดูท่าเดินท่าจิกท่ายิ้มนี่เป๊ะไปหมดสะบัดปุ๊บเข้าที่ถ่ายภาพได้ถ่ายรูปได้ปั๊บเลย
แล้วเหมือนหิวนะ
อยู่
ถ่ายลาบ
ยังไม่ได้กิน ขอบคุณมากเลยครับต่อมานะครับที่เฉิดฉายอยู่ตรงดวงดาวดวงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับเราได้เจอเขาแล้วนะครับคุณมีนารินา ฉัตรอมรชัยครับยินดีได้เจอนะครับโอ้โหวันนี้แฟนๆ
รินรดานะคะแล้วก็คุณรักขวัญลดาค่ะ มาจากมิสทิฟฟา
คุณพลอยบัวรอสักครู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับเชิญ
ของเราตรงนั้นนะคะเรียกได้ว่านี่ก็เป็นซุปตา รุ่นใหญ่เหมือนกันนะคะ พี่แพรพิชาพัฒน์ค่ะ นี่คือคอนเซปต์นะคะ
คือเป็นผมชอบคุณแพงที่ว่าเป็นคนที่มีความสนุกสนานเฮฮามากไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นี่ตอนเดินเข้ามานี่ยังมียิ้มเหลของเราด้วยนะนี่
ใช่แล้วค่ะ
ยืนสเต็ปหน่อยนะครับขวัญใจเลยขึ้นการตรงนี้คุณรักสุรักครับมาเลย
เลย
และนี่นะครับมาอีกหนึ่งกลุ่ม
แล้วก็รวมไปถึงนะคะนอกจาก
สดใสความสนุกสนานนะครับเขาบอกแล้ววันนี้เป็นละครที่สุดแห่งปีคำว่าซุปตา2550หมายความว่าอย่างไร
ใช่ ใช่ พี่บูมนี่ ตั้งแต่ไปกินหมูกระทะแล้วพาลูกหมากลับบ้านนี่บูมก็ติดตามเขามาตลอดเลย
ครับผม วันนี้มาด้วยนะครับคุณเพชรปากปลาร้าครับผมยินดีครับยินดีในวันนี้ขอบคุณมากๆครับ มา
แล้วก็นี่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆ YouTube มีคนติดตามเยอะมาก
แนะนำก็ขึ้น คุณเอมม่าและคุณต้นกล้าครับผมมาเลยขอบคุณมากครับคุณร่วมงาน
จากตรงนี้เลย นี่ ความวิบวับของเนี่ยเป็นซุปตา
ครับ
แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยเป็นผู้ที่มาก หลายๆเรื่องที่พี่แพรนี่น้ำตาไหลเลยนะ
ครับผม ขอบคุณมากมากเลยครับ แล้วต่อเนื่องด้วยนะครับอยู่บนดวงดาวของเรานะครับคุณพลอยและคุณอุ๋ยคุณเพรสครับผมมาแล้วครับขอบคุณที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้
พี่พลอยนี่ก็ทุกเรื่องเหมือนกันนะละครช่องสามนะ
ตอนนี้ก็กวาดเรียบนะครับตอนนี้พี่อุ๋ยก็เริ่มชิมลางถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยนะ
แอคหล่อๆทำท่าหล่อๆหน่อยครับ
คู่กับคุณแม่ถ่ายรอคู่กับคุณแม่นะ
ถ้าหล่อๆเร็วหล่อๆ
และอีกหนึ่งดวงดาวที่เฉิดฉายอยู่ตรงนั้นนะครับมาในเดรสสีขาวน้องแม็กพิวรณี มาถ่ายรูปก่อน และนี่คือสุภาพสตรีนะครับที่ ร่วมงานกับพี่เคนนะครับภาพยนตร์นี้ก็โอ้โหกระหน่ำกันไป
ใช่ เป็นนางเอกพันล้านร้อยล้านเลยก็ว่าได้
ถูกต้องนะครับคุณคริสหอวัง ดีทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ขึ้นไม่ได้เลย
พี่คริสบอกว่าวันนี้มาแนวแบบว่าขอเดินพรมแดง
สวยหล่อเซ็กซี่นะขอบคุณมากที่ให้เกียรติมานะครับ
และอีกหนึ่งคนที่อยู่บนดวงดาวตรงนั้นนะคะ
กรี๊ดเลยครับ
ดิฉันกรี๊ดมากเป็นแฟนคลับมากถึงขั้นซื้อข้าวให้เขาเลยอ่ะ
ผมมือต้อนรับด้วยนะครับคุณเชอรี่เขมอักษรสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ต้องซื้อข้าวเลยค่ะ
คุณเกรซดาวสวยงาม ติดตามผลงตลอดตลอดนะครับ
น่ารัก มากนะคะพี่เชอรี่นะคะเรียกได้ว่าเห็นพี่เชอรี่ในซุปตา2550อุ้ย
<laughs> มาแน่
ต้องรอดูไม่ธรรมดาจริงๆบอกแล้วนะคะ แล้วก็ อยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้โห แอบเห็นอยู่บนดวงดาวดวงนั้นนะคะไม่ธรรมดาเหมือนกัน
นี่อย่างมาเนี่ยมาแล้วนะครับเปิดตัวมาแล้ว
นี่ ต้อนรับเลยดีกว่านะคะพี่
ตอนนี้ก่อนนะให้แฟนๆทางบ้านได้เห็นกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มีการออนไลน์อยู่นะครับ
อุ้ยชูสองนิ้วด้วย mini heart หน่อยค่ะขอ mini heart หน่อยค่ะ bye bye หน่อยค่ะ bye bye หน่อยค่ะโลล่า bye bye ค่ะ
ตอนนี้น้องแบบว่ามองหลายกล้องมากเลยน้องบอกว่าไม่รู้จะมองกล้องไหน
ใช่ยิ้มหวานมากๆเลย
โอ้น่ารักมากๆนะครับ โอ้ดีใจได้เจอครับดีครับ ทุกคนเลยนะ
โอ้โหแล้วท่านต่อไปนะคะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นซุปตาเหมือนกันนะคะ
ครับผม
คุณเต้กันตนาค่ะเรียลิตี้นี่คือแบบว่าสนุกมากเลยนะเต้
เรื่องจริง นะครับขอบคุณมากนะครับ
ดูทุกอันเลยนะคะ
แล้วมาแล้วนะครับพี่แหม่มคัทริยาครับผม โอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมาในเรื่องนี้จะเป็น romantic comedy นะใช่ไหม
เรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะมาในบทบาทไหนแต่เรื่องที่กำลังออกอากาศอยู่เนี่ย
ดุ
โอ้
เราใช้คำนี้เลย
ไม่ธรรมดา
ดุเดือด
โหดร้ายมากจอมวางแผน
ว่า อันนั้นคือ เด็ดขาดทุกบทบาทนะ
ถูก ไม่ธรรมดานะ
ครับที่เป็นผู้จัดละครนะครับ
นี่สองหนุ่มหล่อโตทันแม่แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะคะ
ให้กับตรงกลางถ่ายรูปกับเราก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
โตทันคุณแม่จริงๆอ่ะ แล้วก็ นักแสดงนะคะในซุปตา2550ของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นพระนางรุ่นเล็กของเรานะคะ ต้องได้เห็นฝีไม้ลายมือของน้องสองคนในเรื่องนี้แน่นอนที่จะมาเรียกว่าฟาดฟันกันกับซุปตารุ่นใหญ่นะคะน้องมีนแล้วก็น้องมิ้นค่ะ
พี่ใหม่มากๆนะครับขอบคุณน้องสองคนนะครับสองเลยขอเชิญถ่ายภาพกับละครนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ แหม่ โอปป้าอันยองจริงๆคู่นี้จะเห็นถึงความน่ารัก comedy ในเรื่องนี้ไหมหรือว่าจะเป็นแบบไหนยังไง
ครับ
วันนี้คืนนี้
ต้องรอดู
สองทุ่มยี่สิบ คุณได้รู้แล้วนะ
ถูกต้องครับวันนี้ตอนแรกด้วยนะครับก็เสียงกรี๊ดกันมาอื้อเลยนะครับมีอยู่ข้างล่างด้านหลังด้วย
นี่ ซุปตารุ่นน้อง ซุปตารุ่นน้องนะคะ
นะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับด้าน
ใช
ใน่โรงภาพยนตร์ ขอบคุณมากๆนะครับน้องสองคนขอบคุณนะครับเชิญพักผ่อนก่อนนะครับ
เดี๋ยวได้เห็นฝีไม้ลายใช่
โอ้สวยงามน่ารักในเรื่องนั้นเลยสวย
เหมือนเพิ่งดูรักเมื่อคืนเลยอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่แอนพี่เคนถ่ายภาพด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับร่วมก่อนนะครับ
นี่นะคะคือสองคนที่โตแล้วอยู่ด้วยกันจริงๆ
<laughs> ใช่ไหมว่าแบบจะหวานไหมหรือจะแซวกันหรือว่าจะแบบพูดกัน
ถูกต้องแล้ว
ไปกันขนาดไหนนะเดี๋ยวดูในละครเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาละครคือเป็นมีเรื่องจริง
ใช่ค่ะ comedy ใช่
เรื่องจริงของชีวิ
คือมีโอกาสได้คุยกับพี่เคนนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้นะคะเป็นแนว romantic comedy นะคะที่พี่เคนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเอาชีวิตตัวเองนี่แหละ
ครับ
ขอเอามาทำเป็นละครให้ทุกคนได้รู้ซะหน่อย
ถูกแต่ว่านำมาทำเป็นแนว
ว่ามันเป็นยังไง
romantic comedy เนอะซึ่งล้อเลียนล้อเล่นน่ารักน่ารัก
ใช่แล้ว ใช่ก็จะเอามาล้อเลียนตัวเองนะคะซึ่งพี่เคนเองนะคะก็จะเป็นริวธีรเดช
อ่า
นี่ แล้วก็ส่วนพี่แอนเนี่ยก็คือจะเป็นแคทน้ำฟ้า
ครับ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยในเรื่องก็จะเป็นคู่จิ้นกัน
เป็นคู่จิ้นในเรื่องแล้ว
เหมือนอุ้มรักอย่างเงี้ยคือเป็นคู่จิ้นกันอยู่แล้ว
คือเป็นคู่จิ้นทั้งในจอและนอกจอนี่คือในเรื่องนะ
ใช่แล้วก็
ต้องเป็นแบบนั้น
ต้องกลับมา เล่นละครร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแต่พระเอกมาเป็น
ใช่ ไม่คือเหตุการณ์เลย
ผู้กับ
เขาคู่นี้เขาจะพีคมากเรียบร้อยแล้วครับพี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่
หนู
เชิญได้เลยครับ
หนูก็พูดชิวๆไปเรื่อยๆรอพี่ถ่ายภาพ
ขอโทษพี่
เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วเชิญค่ะ
กำลังอินกับละครที่จะมีวิธีการทำงานยังไงทำให้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็นอกจาก